นะครับ มาเมืองชาละวันก็ต้องแหล่พรชาละวันเป็นกรเก่าๆสักหนึ่งบทกลอน ในอวสานเป็นการสิ้นสุดย่อนาสมมุติจบแลเพียงนี้จะแลลาต่อเห็นจะพอเสียที ให้สุขขี สุขขังสุขมังสุขมีสุขสาทวีด้วยทรัพย์ปัญญา ให้มั่งมี ทั้งเงินทั้งทองข้าวของทั้งนั้นเอาวนซ้ายเลยเอาสักสามรอบมา เอาวนซ้ายลำให้นาคซะหน่อยเฉลิมขวัญหลานสมโพธิสมโพธิซ้ายไปขวา นะครับให้ได้สามรอบ สามรอบจ้ะแม่ สมโพธิสมโพธิพิธีหน่อย ให้มั่งมีทั้งเงินทั้งทองข้าวของทั้งนั้นอีกทั้งบริวาร นะท่านจ้า จะจากกันไปหัวใจ สะท้อนหัวอกเราร้อนเมื่อตอนจะลาก็ดูไม่ผิดนะอะไรนะกับโทษสกันละเหมือนชาละวันยังรองสั่งทำให้สดฟื้นนะเกลื่อนกำเสวยกันแต่น้ำสุชนนันนา เลื่อมเอ้ยเอ้ยเลื่อมหลายวัน โอ้เลื่อมเอ้ยเอ้ยเลื่อมหลายวัน ต้องจากกัน เสียแล้วนะ วิมาเอ้ยเอ้ยวิมาลาขอบพระคุณนะครับพ่อหมาย วิมาเอ้ยเอ้ยวิมาลาเอาไว้งานหน้า คอยเจอกัน ในวันนี้ ละหมอที่น้อมนำ เอ่ยเป็นคำกล่าวอวยพรให้ท่านทั้งหลายรวยแหวนเพชรเจ็ดล้านกะลัดขอให้มีสมบัตินะจนท่วมบอมเบย์หรือจะหากินในท้องถิ่นทะเลก็ให้มีเรือตั้งเกเรือไม่เรือโยน มือ โอ้ย
รวยแหวนเพชรเจ็ดเอ้ยกลัดมีสมบัติ ท่วมบอมเบ จะหากิน ในถิ่นทะเลมีเรือตังกีเรือเมเรือยนต์
หรือจะหากินกันในทางทำไร ก็เลยทำนาให้ได้ข้าวปลา เอาไว้เหลือขายรวยบ่าวข้าช้างม้าบัวควายนะขอให้เป็นเจ้านายและขึ้นชื่อลือชา
อายุยืนยง คงได้ร้อยอย่ารู้ถอย จนแก่เท่าวันนะพองผุดเอ้ยปรุดเต็งดาวสุขะจงเคล้า อย่าลำเค็ญ
กุศลวันนี้ก็ที่เจ้านาคก็ทำขอจงติดตามให้ท่านตาเห็นให้ท่านจงปลอดพ้นลอดความลำเค็ญและความทุกข์ยากเข็ญและและอย่าเบียดเบียน
ความทุกข์อย่าได้ความใครอย่าคองความทุกข์เศร้าหมองปลดเกษียณความทุกข์ใหญ่น้อยสักร้อยริมเวียนจงหมุนเวียนผ่านเลยไป
ด้วยอิทธิตัง เอิงเอิงเอิงเอยปฏิตังขอให้สมดัง ปรารถนาสิ้นทุกข์สุขได้ห่างไกลโลคา เมื่อสิ้นชีวาให้ได้ไปอยู่วิมานอาจารย์จิลาราชครูนวแลอวยพรในกันเสียก่อนเมื่อตอนจะลา
ท่านหยิบขี้เถ้าให้กลายเป็นนักทองแท่งฝาชีนนะแหวงแหวงให้กลายเป็นเสมา สวิงที่แขวนให้กลายเป็นแว่นตาหยิบปองกัญชาให้กลายเป็นตะเกียงลา ถ้าท่านทำผิดนะขอให้กลายนะเป็นถูกนะจะฟังนะจะปลูกให้เป็นแก่นสารจะทำสิ่งใดนะขอให้เป็นการนะให้ท่านสุขสำราญและเปรมปรีเออ เออ เออ
จบแล้วต้องนานาลากันวันนี้โอกาสหน้าหมอที่จะย้อนคืนมา เออ หมดเวลา ลากันแล้วนะจ๊ะ
ลาละจ้ะ
โอกาสหน้าถ้ามีกระผมธีรเดชจะมากันใหม่ ธีรเดชธนวัฒน์จันจิลาพร้อมกระตีปีพาดพรวีรพัฒน์ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ปัญญาพรหรือผู้ใหญ่เจี๊ยบขอบพระคุณยายสมหวังพ่อสมหมายขอบพระคุณท่านดาบตำรวจประสิทธิ์นาควิจิตรที่เมตตาให้ประกอบพิธีมอบรางวัลให้พวกเราทั้งสามในวันนี้โชคดีครับลุกได้เลยนะครับ หมดเวลาเข็มนาฬิกากำหนด
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จำต้องโอ ลดเวลาลง
บ๊ายบายบ๊ายบาย
หมดเวลา จำและต้องลาน้องพี่ โอกาสหน้าถ้ามีเดี๋ยวมีโอกาสพบกัน ลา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  ลาลา ลา ลา ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ทุกคนนะครับ โชคดี ครับแฟนๆทุกท่าน ข่าวหน้ามีงานค่อยมาเจอกันใหม่ ขอให้โชคดี หมอที่ขออวยพรให้ ทั้งหญิงและชายโชคดี ทุกคน บายบายสวัสดีครับ โอกาสหน้าพบกันจ้า ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะครับ ขอบพระคุณคุณพ่อทั้งสองขอบพระคุณคุณยาย ขอบพระคุณ คุณน้านะครับ ท่านสจสมชาย อันนี้แล้วก็น้า โอ้คนรุ่นเก่าๆอยู่สักขีเห็นกันมาขอบพระคุณนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่จ้าสวัสดีครับ